อ่ะ ในที่สุดวันนี้ ก็มาถึงนะฮะ เอาล่ะ คือ <laughs> ที่บอกว่าจะมาผจญภัยมาหาประสบการณ์ จะบอกความจริงเลยว่าผมจะมาทำ ศัลยกรรมทั้งหน้าเลยนะฮะ คือกระชากอันนี้ออก แล้วก็ตัด อะไรก็ตามเนี่ยเหนียงเหนิงนะฮะ ก็คือถือว่าเป็น total facelift แล้วก็เนี่ยผมกำลังจะเดินมาถึงโรงพยาบาลแล้วนะฮะ เนี่ยคือจริงๆผมก็พักโรงแรมแถวนี้แหละกังนัมนะฮะ แล้วก็วันนี้ไม่ได้มาคนเดียววันนี้มีน้องจ๋ามาด้วยจ้า จ๋าเนี่ยเออสู้สาบินตามมาจากโอซาก้าเนาะ เออ แล้วก็จ๋าก็จะมาเป็นนางพยาบาลชั่วคราว มาแป๊บเดียวอ่ะ เดี๋ยวจ๋าก็กลับแล้ว แล้วก็จ๋าก็จะเป็นคนพาดิฉัน <laughs> พาผม ส่งเข้าห้องผ่าตัด ขึ้นเขียง นะฮะ แล้วก็จะเป็นคนที่คอยรอรับผมเนี่ยหลังจากเสร็จแล้วก็ คือคลิปนี้ทั้งหมดเนี่ยที่อยากจะทำก็คืออยากจะให้เห็นกระบวนการการทำ plastic surgery ของเกาหลีนะฮะ คือคือผมคงพา คุณผู้ชมเข้าห้องผ่าตัดไม่ได้หรอกนะ เออแต่ว่า แต่ให้ดู before and after ก็แล้วกันนะฮะ อันนี้จริงๆผมไม่เคยทำเลยเลยนะ นี่เป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นครั้งแรกที่จะทำแบบ total ทั้งหมดเลย อันนี้เราอยู่ย่านกังนัม นะฮะ แล้วก็แถวนี้เนี่ยมีโรงพยาบาล plastic surgery เยอะมาก นี่เราก็จะถึงแล้ว แต่ว่าเนี่ยนัดคุณหมอเอาไว้อีกสิบนาทีจริงๆก็เกือบ late นะ <laughs> วันนี้เราไปเที่ยวเพลิน อย่างที่บอกเนี่ยจ๋าสุสาเดินทางตามมาด้วย แล้วเป็นคน พรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยผมคงทำอะไรไม่ได้อะก็คงจ๋าต้องเป็นคนหยอดน้ำข้าวต้ม นะฮะ แล้วก็การผ่าตัดผมในทั้งหมดใช้เวลาประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงนะฮะ ยังไม่รู้เลยว่าจะออกมาหมู่หรือจ่าจะออกมาสวยกว่าเดิมหรือเปล่า อยากสวยเหมือนพี่แอนจักรพงษ์อ่ะ เลยต้องมานะครับ เอาล่ะ เรามาถึงหน้าโรงพยาบาลเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึง
요즘 따라 내 거인 듯 내 거 아닌 내 거 같은 너.
มาแล้วนะครับจากโรงพยาบาล เจ ดับเบิลยู Plastic Surgery นะฮะพรุ่งนี้ขึ้นเขียงเวลา เก้าโมงยี่สิบ นะฮะแล้วก็ operation นี้อย่างอย่างที่เห็นเมื่อตอนที่คุยกับคุณหมอนะ เก้าชั่วโมง นี่คือดิฉัน ไม่ได้ผ่าตัดแปลงเพศนะ
ถ้าแปลงเพศ
ถ้าแปลงเพศก็ไม่แต่ดิงก็บอกแปลงเพศอาจอาจจะไม่เท่านี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็จริงๆอย่างที่เมื่อกี้ได้ดูกันเนี่ยหมอก็พูดคำหยาบหลายคำมาก เช่นบอกว่าหนังฉันหนา อีหมอผี มึงไม่ใช่หมอผ่าตัดมึงไม่หมอไม่เราไม่เราไม่อยากด่าคุณหมอกังคุณหมอกังเป็นคนน่ารักมากนะฮะวันนี้เนี่ยเราจบตรงการมาปรึกษาคุณหมอ นะฮะแล้วก็รวมถึงจ่ายเงินเรียบร้อยละคือตอนนี้ถ้าเปลี่ยนใจเนี่ยไม่ทันแล้วอ่ะ Good morning ครับ วันนี้เป็นวันที่จะต้องขึ้นเขียงแล้ว จากโรงแรมเดินไปเดินไปโรงพยาบาลเนี่ยประมาณแค่สิบห้านาที ทางโรงพยาบาลเขาเป็นคนแนะนำนะฮะ ว่ามันอยู่ใกล้มันสะดวกมันสบาย เพราะว่าเรามีความจำเป็นที่ต้องอยู่ใกล้กับโรงพยาบาล เพราะเดี๋ยวมันจะต้องกลับมา follow up หลายอย่าง กลับมาตรวจแผลอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็กลับมาตัดไหมอะไรแบบนี้นะฮะ แล้วก็วันนี้ก็โอเคฝนตก แต่ก็ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำนะฮะ ถามว่าตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นอ่ะก็คือ แล้วก็กลัวเจ็บแต่ว่าเอาล่ะ ไม่รู้อ่ะ มันถอยไม่ได้ละ อย่างที่บอกโชคดีได้น้องจ๋ามาช่วย นี่จริงๆแล้วพูดถึงจ๋าจ๋าจ๋านี่ยังไม่มีคนรู้เลยนะว่าจ๋าเป็นใคร
อืม
anyway น้องจ๋านี่ก็อยู่โอซาก้าใช่ไหม
อยู่โอซาก้าค่ะ
อ่าอ่ะจ๋าทำอะไรที่โอซาก้าเนี่ย
อ๋อก็ตอนแรกก็มาเรียนมหาลัยพอเรียนจบแล้วตอนนี้ก็ทำงานค่ะ
โอเค อยู่ญี่ปุ่นมากี่ปีละ
ตอนนี้เข้าปีที่เจ็ดแล้วค่ะ
แล้วจ๋าอยู่โอซาก้ามาตลอดปะ
ใช่ ยาวเลยตั้งแต่มหาลัยยันทำงาน
โอเค เออ คือเรื่องที่เจอกับจ๋านี่ก็ตลกมากนะ <laughs> เจอที่สนามบินคันไซ
ใช่ใช่
แล้วคือเหมือนกับจ๋าแบบจำเราได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ก็เข้ามาทักก็
อืม ติดต่อกันมาเรื่อยๆเนาะ
เที่ยวเรื่อยๆ แล้วก็ถือว่าถึงจุดสนิทจุดหนึ่งอะ
อ่าอ่า
แล้วก็เออ ก็เลยชวนจ๋ามา จริงๆ หลอกจ๋ามาแหละ บอกว่ามาเที่ยวโซลดีกว่า แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือให้นางมาช่วยพยาบาลดิฉัน โอเค ก็ขอบคุณจ๋ามาก
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวถ้ามีเวลาอยากจะนั่งคุยหลังจากทุกอย่างเสร็จแล้วเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับกระบวนการทั้งหมดอีกทีหนึ่งเพราะว่าการที่มีคนมาอยู่ด้วยเนี่ยคิดว่าสำคัญเหมือนกันน่ะ คือตอนแรกที่ยังไม่แน่ใจว่าจ๋าจะมาหรือเปล่าเนี่ยก็คิดว่าเออเราคงทำทุกอย่างด้วยตัวเองได้
อืม
จริงๆก็อาจจะได้อ่ะ แต่มันก็คงจะลำบากอย่างคืนนี้ผมต้องพักต้องค้างโรงพยาบาลคืนหนึ่งอะนะฮะ พรุ่งนี้เนี่ย ก็โชคดีที่ได้จ๋ามารับออกจากโรงพยาบาลกับโรงแรม ก็เลยนึกอยู่ว่าถ้าเกิดว่าต้องอยู่คนเดียวเนี่ย จะทำยังไงก็ไม่รู้อะโอเคโรงพยาบาลก็เรียกแท็กซี่ให้ ใช่ไหมฮะแต่เรื่องการเดินเหินอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอย่างที่บอกเออได้จ๋ามาช่วยเนี่ยก็ถือว่า โชคดีมากๆเลยนะฮะ ฝากช่วยกันกดแชร์นะครับ กดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วย
เป็นไงคะไหวไหม
สำหรับตอนหน้านะครับ ผมจะพาเข้าไปหน้าห้องผ่าตัดนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นจะให้คุณผู้ชมได้ดูว่าหลังจากการผ่าตัดนั้น มันบวมมันเละยังไงว้าย เจอกันอาทิตย์หน้าครับ